ทีมงานเจ้าบ่าวครับกำลังจะไประดมทุนไปหาเมียผมเมียผมเอง เมียผมไปไปไป
ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อจะอยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบ เมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับฉัน
รักปี รักปีจังเลยรักปีที่สุดรักปีที่สุดเลย รักปีที่สุดปี
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน พร้อมจะออกเดินทางด้วยกัน
ฝากความฝันความหวังและหัวใจเราในมือของกันและกัน เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่ คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจ ดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดี ยว โอ้ เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอกราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับผมขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครับผมนะครับ ที่ทำให้มีงานในวันนี้ครับผมและที่สำคัญนะครับที่ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ก็คือพี่โบนะครับที่บินข้ามทวีปมาจากอ่าอเมริกานะครับผมที่มาร่วมงานเป็นแม่งานที่ดีมากแล้วนะครับผม แล้วก็ อ่าผมจะให้คำมั่นสัญญาว่านะครับ ผมได้เรียกผู้หญิงคนนี้เข้ามาแล้วในชีวิตแล้ว เขาอาจจะไม่ดีที่สุดหรอกครับ แต่ถ้าผมเลือกเขาแล้วอ่ะผมก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อของเจ้าบ่าวนะคะ คุณพ่อกำนันเดิมนะคะที่ช่วยเหลือในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่มันธนานะคะ ที่ เลี้ยงลูกชายมาเป็นอย่างดีนะคะ ให้หนูได้มีคู่ชีวิตที่ดีและก็น่ารักในวันนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของหนูนะคะ ที่ช่วยเหลืองานในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ที่ สำคัญที่สุดก็คือพี่สาวนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นแม่งานในวันนี้เลยนะคะ คือขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ดีใจมาก แล้วก็ขอขอบคุณทั้งญาติๆนะคะ ทั้งที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะ ทั้งญาติเจ้าบ่าวแล้วก็ญาติเจ้าสาวเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเจ้าสาวที่พร้อมใจกันแต่งตัวสวยๆมาวันนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณแท็บนะคะ ที่เป็นคู่ชีวิตที่ดีในวันนี้นะ ขอบคุณที่ ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ก็จะให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักจะซื่อสัตย์จะเป็นภรรยาที่ดีจะทำหน้าที่ที่ดีนะคะ แล้วก็มีอะไรก็จะ ให้อภัยซึ่งกันและกันจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น I got the feeling, got the feeling now. I got the feeling, got the feeling right now. I got the feeling, got the feeling now. Oh, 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 oh.